สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 3 พฤษภา 68 นะคะ วันนี้ก็ได้รับคิวงานเพิ่มเข้ามาอีก 2 คิวงานนะคะ คิวงานแรกนี้ก็เป็นของลูกค้าทางตำบลบุญทัน อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ สั่งจองเป็นรถอีแต๋นซิ่งโฟร์วิลมานะคะ อันนี้ก็คือรูปสเปคตัวอย่างที่ลูกค้าได้สั่งจองเข้ามาค่ะ สเปคเครื่องนะคะก็จะใช้เป็นเครื่องคูโบต้า ZT 150 แรงนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะนำเครื่องมาให้ทางอู่ติดตั้งไปให้พร้อมเลยนะคะ ส่วนคิวงานที่ 2 นี้นะคะ ก็เป็นของลูกค้าทางอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ สั่งจองเป็นรถอีแต๋นซิ่งโฟร์วิลมาเหมือนกันนะคะ สเปคที่ลูกค้าสั่งจองนะคะ ก็จะทำส่วนตัวหัวนะคะ ตัวท้ายเดี๋ยวลูกค้าจะไปติดตั้งไม้เอานะคะ ตัวกระบะของลูกค้าก็จะไปเสริมเป็นไม้เอานะคะ ก็ให้ทางอู่ทำส่วนของหัวแล้วก็ใช้งานได้นะคะ มีระบบไฟไปครบนะคะ สตาร์ทแบบสวิตช์กุญแจอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสเปคตัวอย่างที่ลูกค้าได้สั่งจองเข้ามานะคะ ก็ขอขอบคุณ 2 คิวงานนี้นะคะ ยังไงก็จะเร่งให้ตามคิวงานที่ลูกค้าได้สั่งจองเข้ามานะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ สนใจสั่งจองรถอีแต๋นซิ่งนะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ โทรมาที่เบอร์ 0929916440 หรือว่าจะเข้ามาชมรถก่อนสั่งผลิตได้ที่อู่สุริยันยานยนต์นะคะ สามารถจับ GPS มาที่อู่สุริยันยานยนต์ 2 ได้ค่ะ อู่เราก็จะอยู่ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ